วัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bloodclown Gaming ขอบตาดำนะครับ ก็ตอนแรกผมจะมาทำคลิปนี้ คลิปของ เฟซนี้ แต่เมื่อเช้าอ่ะอัดไปแล้วอ่ะไอตอนตัดอ่ะ ช่วงที่ว่า ทำไฟล์เป็นให้ลง YouTube อ่ะ เนื้อที่มันไม่พอผมเลยไปลบคลิปเก่าๆทีนี้ไม่ได้ดูชื่อคลิป <laughs> เลยไปลบอัน และไออันที่ กดอัดไปแล้วไอ้กดนี่ไปแล้วกดตัดไปแล้วอ่ะ มันไม่สมบูรณ์ใช่ไหมเพราะเนื้อที่ไม่พอ ทีเนี้ยไอ้ไฟล์ต้นฉบับอ่ะผมเผลอไปลบทิ้งด้วย <laughs> นั่นก็เลยไป ทีนี้ก็เลย มาทำเฟซนี้ดีกว่า ของสำนัก ร่ม วิชาร่ม เพราะถ้าไม่ได้เลือกแต่แรกก็ต้องมานั่งทำตรงนี้ ก็ใช้เวลาอยู่นะ ก็มาถึงใช่ไหม ต้องมาตรงนี้ก่อนครับ
看这薄船雾上熙熙攘攘，真不知什么时候。
哎，又是一朵花粥。
三郎。
ถ้าเรา เข้าไปเลยมันจะไม่ได้มั้ง เดี๋ยวผมเข้าให้ดู ถ้าเราวิ่งขึ้นไปเลยมันจะห้ามเข้า นี่จะโดนห้ามเข้า ต้องทำเฟซก่อน เราต้องมาตรงนี้ครับ เพื่อรับเฟซ มันเป็นสำนักเดียวมั้งที่ต้องทำเฟซ นี่คุยกับคนนี้นะครับ ขอเร่งนิดนึง ยังหมดอารมณ์อยู่เลยอ่ะ เมื่อเช้าแบบนั่งอ่านอยู่ตื่นกะนอนแล้วตื่นมาจะได้อัพคลิป จะได้อัดคลิปลง YouTube เดินกลายไปกดลบคลิป หมดกำลังใจเลยตอนนั้น เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปสร้างตัวที่3มาแต่คงเป็นหมดง่ายแล้วคงง่ายหน่อยคงจะเร็วหน่อยเพราะไอ้ตัวเนี้ย <laughs> รอไป30 นาทีเลยเพราะมันยากอยู่ ก็หลังจากนั้นก็เดินมานี่นะครับ เดินขึ้นไปข้างบน คุยกับเขา ตามเข้าครับ ปึ๊บ เราก็ต้องไปหาข่าวมา อันนี้ไม่ใช่เลยนะนี่ผมเอาของ จะกระจายอยู่ตามนี้แหละครับส่วนมากจะเป็น พวกคนในนี้แหละ นี่อันนี้คนหนึ่ง นี่ได้มาแล้วเบาะแสอันหนึ่ง ปึ๊บ เบาะแสไม่ใช่แค่คุยนะมันฟังด้วยนะ อันที่สองอยู่ตรงนี้ต้องแอบฟัง ปึ๊บได้อีกหนึ่ง มีข้างบนนี้ด้วยครับเบาะแส เอ๊ะใช่ปะวะ ผมก็ลืมไปแล้วเฟซเนี้ยตอนนั้นทำแล้วก็แป๊บๆนี่ตรงนี้ด้วย แต่จำได้ไหมข้างบนเนี้ย ปึ๊บอีกหนึ่ง คนนี้ด้วยมั้ง ใช่ปะวะ ผมเองก็ลืม ต้องขออภัยด้วย
这帮傻子！
เอ๊ะอันนี้ปะวะ อ๋อนี่ถูกแล้วล่ะ เอ๊เหลืออันสุดท้าย น่าจะคนนี้กลุ่มนี้มั้ง นี่ใช่ Under the power frame of the west side the building cast reflect on the sun. Power ก็ตรงนี้ไง เอ๊ะตรงไหนวะ ใช่คนนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม สำเร็จอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่เฉย เอ๊ะเดี๋ยวในครัวผมจำได้ว่ามีในครัวเนี่ยด้วยนะ นี่ สวัสดีครับน้องแมว ครบแล้ว <laughs> น้องแมวตรงนี้นะทุกคน บอกว่าน้องแมวจะเล่นดอกไม้อยู่ อย่างที่บอกผมเองก็ลืมขออภัยด้วย ปึ๊บไขปริศนานะครับ อันนี้กับอันล่างปะจะไม่ผิด ไม่ใช่อ่ะงั้นนี้กันบน จำได้ว่าอันนี้มันชอบเฉยๆอ่ะ นี่กันนี้ งั้นก็ประโยคนี้ด้วยกันแหละ น่าจะ สุดท้ายแล้วปะอย่าง ปึ๊บน่าจะหมดแล้วมั้ง อันสุดท้าย แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน อันนี้ผมไม่รู้ใครนะ <laughs> ไปขึ้นข้างบนกัน แต่ไม่ให้โดดมาคุยอ่ะ อ๋อให้หยิบตรงนี้ผมลืม มีของกุญแจอยู่นี่ เรากางร่มเพื่อ ต้องใช้ skill มั้ง ใช่ใช่นี่ปึ๊บได้มาแล้ว จากนั้นก็เข้าห้องไป ขออภัยขออภัยเฟซมันนานแล้ว ทำตั้งแต่วันแรกๆที่เข้าเมืองหลวงแล้วมั้ง ปึ๊บหยิบของ ในนี้รู้สึกจะไม่ค่อยมีอะไรให้เก็บมั้ง ใช่ไม่มีอะไรให้เก็บ แค่เข้ามาเอาของ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน ให้ไปแล้วเรียบร้อยเราจะเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวเราจะได้เรียนวิชา แล้วใครก็ไม่รู้อยู่ดีไปนั่งอยู่กับพวกเราคุณนาง งงเด็ก กด J เรียนวิชา กดเฉพาะสีเหลืองนะครับสีเขียวห้ามกด ซึ่ง มันจะเป็นขาวเขียวเอ้ยส้มเอ้ยเหลืองเหลืองขาวเหลือง เราจากนั้นจะรัวๆเฮ้ยไม่เสียงผู้ชายวะ ปึ๊บแล้วต่อไปจะรัว สำนักนี้รัวเลยนี่หว่า ครบละเอ้ยยังใครอีกหนึ่งจะยักไว้ทำไมในหนึ่ง เรียบร้อยได้แล้ววิชาล่ม เดี๋ยวตัวใหม่อาจจะเป็นสายลม นี่ก็สายฮิวไม่ใช่อะไรอ่ะ ตัว วันเนี้ยผมไปลงเหลลง7คนมา ลงกับคนแล้วโอ้ นั่งเศร้า ไม่รู้ mechanic กันผมลงกับ bot แล้วง่ายสุด bot บางทีก็ <laughs> ผมลงกับ bot แบบไม่ต้องทำอะไรด้วยคือลงไปใช่ไหมแล้วก็ให้ bot มันสู้เองเลยผมยืนเฉยๆแล้วไปหาอะไรทำกลับมาไม่ชนะเฉยเลย คือบอทมันเราตายอ่ะบอทมันจะชุบให้เรื่อยๆดิ บอททำ damage แทนมากกว่าผมอีกอ่ะ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้ดู โอเคเฟสนี้ก็จบแค่นี้แหละ ก็ได้วิชาร่มมาใช้ละ ก็ น่าเป็นสำนักเดียวที่เป็นเฟส เพราะถ้าเป็นสำนักอื่นมันจะเป็นแค่เราล่อเข้าไปใช่ไหม แต่วิชาเฟสนี้มันต้อง ทำเฟสให้เข้าข้อห้องได้อะไม่งั้นไม่ได้ งี้จะโดนฝาง โอเคครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปตรงนี้ก่อน เดี๋ยวถ้ามีหายไปไม่ต้องกลัวนะ ไปนั่งปั้นตัวที่3ทำคลิปนั่นแหละที่ผมบอก โอเคครับก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ คนที่กดไลค์กดติดตามด้วยนะตอนนี้ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบาย